ดูเสาตัวสุดท้ายแล้วนะตัวสุดท้ายแล้วนะ ไปคิดเสาให้ดูเมื่อกี้เรา ดูมาแล้วว่าเราคิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คิดข้ามไปก่อนนะอันนี้เป็นสมมุตินะครับไม่เอา ครอบตรงนี้มาก่อน เราคิดเสานะเสาเนี่ยตัวเนี้ยเผอิญเนี่ยมัน อาจจะไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับอาจจะเป็นกล่องดูแล้วเนี่ย เป็นกล่องแบนนะเป็นกล่องแบน แบนมั้ยวะ ไม่รู้อะ สี่เหลี่ยม จัตุรัสนะดูแล้วน่าจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วมันอยู่ได้เนี่ยที่มันไม่เดาะเนี่ยเพราะว่า เนี่ยมันมี ยึดบนยึดล่างอยู่นิดนึงนะครับไอ้ตรงกลางๆที่มันเป็นซี่ๆเนี่ยมันไม่ได้รับน้ำหนักนะมันไม่รับน้ำหนักนะครับเนี่ยเอาความสวยเจ้าของบ้านชอบเลยมันไม่ได้รับน้ำหนัก ก็เป็นตกแต่งนะครับเป็นตกแต่ง นะงั้นตรงนี้นะครับน้ำหนักที่มันลงเนี่ยมันก็คิดได้ก็คือแบ่ง4แบ่ง4เลย อย่างเงี้ยอาจจะแบ่ง4อย่างนี้นะครับแบ่งเป็น4ส่วน อันนี้ครึ่งหนึ่งอันนี้ครึ่งหนึ่งนะไอ้ส่วนนี้มันก็มาตรงนี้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 โอ้ยไม่เห็นไม่เห็น ไม่เนี่ยตรงนี้มันก็ลงตรงนี้ ไอ้ซีกนี้ มันก็ลงนี้นะครับไอ้ซีกนี้ ไอ้ สีนี้ซีกนี้ มันก็ลงเสานี้นะครับ ไอ้ซีกนี้ สีแดง อุ้ย มันก็ลงเสานี้นะครับจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ย มันมีเสาเดียวข้างหน้ามันเป็นเสาคู่ไม่รู้คิดยังไงเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยไอ้เสาเดียวเนี่ยมาหารครึ่งแล้วมาใส่เสาคู่ข้างหน้าไม่รู้นะ งั้นทำไมไม่ใส่เสาเดียวไปทั้ง4เสาเลยจะมาใส่เสาหน้าให้มันเสาคู่ทำไมนะครับ งั้นเสาหลังมันอยู่ได้แล้วมันก็น่าจะเป็นเสาหน้าเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเสาเดียวด้วยกันได้นะถ้าดูอย่างนี้นะแล้วโหลดอย่างเงี้ยที่ลงเสาเนี่ยคิดยังไงนะครับ งั้นเมื่อกี้เราหามาแล้วนะครับว่า reaction ที่มันลงตรงเนี้ยนะครับ130โลนะครับ เนี่ยตรงนี้นะเห็นไหม เนี่ย130โลเนี่ย130โลเนี่ยนะอันนี้คือโหลดที่มันลง จันทันถูกไหม โหลดที่ลงจันทันตรงกลางนะครับงั้นตรงกลางหารครึ่งมันก็คือ130หาร2 130หาร2ไอ้ตรงมุมมันก็คือครึ่งหนึ่งของตรงกลาง มันก็คือ130หาร2เหมือนกันอันนี้คือ130อันนี้130ส่วน2นะ ลงเสานี่คือ130ส่วน2นะครับไอ้นี่แบ่งไปหานี่ไอ้นี่แบ่งไปหานี่ก็คือ130ส่วน2 130ส่วน2พอบวกกัน มันก็คือ130กิโลกรัมนะครับอยู่ไหมมันก็น่าจะอยู่นะ <laughs> ลงนิดเดียว ลงนิดเดียว แต่คือ มันถ้ามันไม่อยู่มันก็ล้มลงมาแล้วนะครับมันไม่อยู่มันก็เดาะแล้วแต่หล่มลงนิดเดียวนะหล่มลงนิดเดียวแล้วก็ ที่มันแอนเนี่ยมันแอนจาก ไอตัว โครงข้างบนทั้งหมดไอโครงประเภทนี้ที่ผมพูดไปที่แรกคือ ลักษณะอย่างนี้นะครับมันรับเมทัลชีทได้แล้วบางทีเนี่ยก็จำกันมาว่าใช้ประมาณนี้แล้ว ตอนที่ ไปบอกเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของบ้านหาช่างเนี่ยเฮ้ยไม่เอาเมทัลชีทเมทัลชีทดังเอาเบื้องรอนคู่ได้ไหมอ่ะได้ครับเอางานอ่ะได้ แต่ไม่แต่ลักษณะโครงสร้างอย่างนี้ อาจจะไม่เคย มุงกระเบื้องรอนคู่มาก่อนนะก็เลยบอกเจ้าของบ้านก่อนได้พอได้ปุ๊บก็แอนอย่างที่เห็นนะหรือบางจะรู้อยู่แล้วว่าแอนแต่ก็ได้ราคาอย่างเงี้ยเสนอสูงกว่านี้เดี๋ยวไม่ได้งาน ก็เดี๋ยวก็ได้อะได้ก็ได้อะ พอมันแอนให้เห็นก็จะเป็นอย่างนี้แหละอยู่ไหมมันก็อยู่ มันนี่ขนาด กระเบื้องรอนคู่อย่างเดียวมันก็แอนแล้วอะเมื่อไหร่ที่มันมีไอ้นู่นไอ้นี่เป็นแขวนนะมันอะ จะเอาอะไรไปแขวนล่ะกระสอบทรายเหรอคงไม่ขนาดนั้นนะมั้งอย่างมากก็กรงนกติดหลอดไฟอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะ อันนี้มันลงน้อยเอามันลงน้อยทำไงหาก่อนเอาลงเสาสมมุติอย่างนี้นะ โหลดมัน ลงเสาเนี่ยเขียน free body ก่อนนะครับ โหลดมาลงเสาอย่างนี้ปึ๊บ ข้างล่างเป็นอะไรเป็นพุก2ตัวไอ้นี่พุก4ตัว <laughs> พอไอ้นี่ใส่พุก4ตัวนะฝั่งนี้ใส่พุก4ตัว ฝั่งนี้ใส่พุก4ตัวนะฮะ ฝั่งนี้ใส่พุก4ตัวเสาต้นเดียวต้องใส่พุก4ตัวดีไม่ดีอาจจะ2ตัวนะ อ่ะพอมาฝั่งนี้พุกเล็กๆ8มิล6มิลอย่างเงี้ยนะอันนี้4ตัว เอาถูกๆเลยยึดกับพื้นเลยนะครับไอ้ฝั่งนี้ก็ แบ่งมาฝั่งอันนี้4ก็ใส่นี่2บวก2ก็เป็น4เท่ากัน ไม่ราคาไม่โดด <laughs> อันนี้ข้างบน ไม่ ได้ยึดแน่นก็ใส่เป็น พินกับพินนะครับตรงนี้สูงเท่าไหร่ดูอย่างนี้ไอ้นี่ เมตร50อันนี้3เมตรประมาณ3เมตรนะครับประมาณ3เมตร นะ งั้นเราไปดูซิ อ้าวหาเสาคือ KL over R ก่อน นะเอาให้ K เป็น1มันเป็นพิน L เท่ากับ300คือ3เซน3 3อะไร3เซนติเมตร3เมตรก็คือ300เซนติเมตรหา R เอา R เท่าไหร่ งั้นไอ้ KL over R เนี่ยมันไม่รู้เท่าไหร่นะก็ต้องไปทายดูนะครับต้องไปทดลองดูอ่ะสมมติจิปาถะนะครับสมมติผม กดออกมาได้ KL over R เนี่ย เดี๋ยวนะ ต้องคิดยังไงวะ 1,000 stress โอ้โห stress มันน้อยมากเลยนะ130 โลเองอ่ะเอาดูสมมติดูเป็นกล่องถ้าในรูปเดาว่ากล่อง75อ่ะ กล่อง75กล่อง75จะกล่อง3นิ้วนะ เสาหลังนะครับ กล่อง 75 คือ 75 คูณ 75 คูณ เอาเท่าไหร่ดี เอา 3.2 นะ มันจะมีค่ารัศมี gyration มันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง เขาเรียก Rx กับ Ry เนี่ยถ้าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ Ry Rx เท่ากับ Ry แล้วการหาเสาเนี่ยมันต้องหา R ที่มันน้อยที่สุดครับถ้าเป็นผืนผ้าด้าน y ค่ารัศมี gyration มันจะน้อยนะครับงั้นพอเอาค่าน้อยไปหารค่ามากตัวนี้คือ KL OR คือสมมติเป็นกล่องผืนผ้ามันก็ต้องเอาค่า RY ค่าน้อย งั้นค่า R เนี่ยมันก็จะค่ามาก KLR มันจะเป็นค่ามาก สัดส่วนตัวนี้มันจะเป็นค่ามาก พอเป็นค่ามากปุ๊บมันไปคำนวณหา stress เสาที่มันรับได้เนี่ยมันจะน้อยลง เพราะมันยิ่งมันเป็นสัดส่วนของชลูดกับสัดส่วนของรัศมี gyration ที่มันน้อย ยิ่งความสูงมากๆ รัศมี gyration น้อยๆ สัดส่วนตัวนี้มันจะมาก เมื่อไหร่ที่เสาเตี้ยๆเหล็กเท่ากัน ค่าสัดส่วนนี้มันจะลดลง พอมันจะลดลงเสายิ่งสั้น การรับกำลังมันจะมากขึ้นนะครับ เหมือนที่ผมเคยอธิบายบ่อยๆ เฮ้ยวันนี้เห็นมีหลอดอยู่อันหนึ่งเป็นหลอดอะหลอดตัดหลอดมาอันนึงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเรากดมันอย่างเงี้ยสมมตินี้เป็นหลอดนะ สมมตินี้เป็นหลอดนะ แล้วเราออกแรงกดบีบขึ้นมันอย่างเงี้ยนะบีบขึ้นมันอย่างเงี้ย บีบอย่างเงี้ย ถ้าหลอดยิ่งยาวๆ เราจะออกแรงนิดเดียวมันก็เดาะแล้ว หลอดมันจะเดาะแล้ว แต่ถ้าหลอดยิ่งสั้นเรายิ่งออกแรงมากกว่าหลอดยาว มันจะไม่เดาะ ยิ่งยาวยิ่งเดาะมาก มันจะเดาะออกมาทางนี้ถูกไหมเดาะออกมาข้างๆ มันจะหักพับลงมา ถ้าหลอดสั้น เรากดลงไปปุ๊บเนี่ยเราจะใช้แรงมากกว่าหลอดยาวนะครับ งั้นลักษณะเสาเหมือนกัน คือการที่เราบีบหัวบีบท้ายอย่างเงี้ย มันเป็นการ apply load ลักษณะเดียวกับเสาครับ ยิ่งเสายาว มันจะเดาะง่าย แล้วมันจะรับกำลังได้น้อย เสาสั้นรับกำลังได้มากกว่าเสายาวอยู่แล้วนะครับ ไงต่อ สมมุติว่าเราจะใช้ที่จริงๆมันมีเทคนิคในการ word จากแรงนะผมนึกออกแล้วยังไงดีวะไว้วันหลังแล้วกัน ไว้ <laughs> วันหลังแล้วกันแล้วคลายออกซะหมด <laughs> ไม่ใช่หรอก <laughs> เดี๋ยวผิดไม่ใช่หรอก